ไม่เคยค่ะเคย
หลวงพ่อฤาษีลิงดำอะรู้จักไหม
ไม่ไม่ได้นี่ค่ะ
แล้วทำไมนึกถึงวัดท่าซุง
เหมือนชอบไปแล้วมันรู้สึกดี
ชอบไปวัดท่าซุงเออเคยเป็นลูกท่านนะน่ะไปกราบ
ใช่
ศพท่านยัง หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ไปแล้ว
กราบด้วย
ค่ะ
กราบศพท่านแล้วใช่ไหม
ใช่แต่หนูไม่รู้ว่าหนูคือหนูไม่ได้ไม่รู้อะค่ะ
เออเออเออดีแล้วไปถูกทางแล้วนะขออนุญาตลงไปเวียทานทั้งคู่เนาะ
ค่ะ
รู้แล้วเสกแค่สองอันแล้วเสกทั้งองค์ปฐมเสกทั้งหลวงพ่อฤาษีลิงดำเข้าเลยเอออันนี้ก็รวยอยู่แล้วเนี่ย ท่านบอกหลังกับท้องไม่ค่อยดีนะใช่ไหม เอาหันหลังมาเดี๋ยวอัดพลังให้
หนู หนูเป็นหมอนรองกระดูก
เออเออมาทั้งคู่เลย อัดให้ด้วย เอาขออนุญาตเอาเท้าขออนุญาตลงไปเวียทานหน่อยนะขออนุญาตเอาเท้าอัดหน่อยได้ไหม เคาะหลังหน่อยได้ไหม เออ ตรงนี้เหรอ เป็นตรงไหน เอาเบาๆนะ
ค่ะ
เดินดูโล่งไหม มีเคลื่อนทั้งสามท่อนเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ใช่ค่ะ
เคาะให้แล้ว เป็นไงโล่งยัง
มันเหมือนยังขัดขัดอยู่ตรงช่วง
โล่งไหมเบาไหม เออนั่งเบานั่งต่อ อ่ะ จากเบาไปหาหนักนะมาตรการก้มลงเออ อ่ะเดินดูโล่งไหม เป็นไง
ดีขึ้น
เออก้มลงดูสิหายไหม เป็นไง
ได้ค่ะ
หายเลยนะ
ค่ะ
โอเค อะไรพี่ ตรงนี้มีนิ้วเดียวเนี่ยไม่มีอะไรนะ ร่างกายก็ ไม่ดีนะมีฤาษีตาไฟคุ้มครองด้วยนะนึกถึงท่านบ้างไหมพี่ ฮะ
ไม่ไม่เลยฮะ
คนที่ไหน
เมืองกาญด้วย
ฮะ
เมืองกาญเมืองกาญ
การกาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรี ขุนศึกแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง รู้จักไหม วัดท่ากระดานรู้จักไหม
อืม
เออ นี่ผมมีเยอะเลยนะท่ากระดานเนี่ย มีทั่วประเทศไทยนะ รับสะสม เก็บไว้ ไม่ให้ใครด้วย <laughs> เพื่อพลังตัวเอง เป็นจุดไหนบ้างของพี่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่ครับผม
ไม่มีอะไรแล้วนะ นี่ผมยกเครื่องแล้ว พลังดีแล้วลองเดินดูสิโล่งไหมพี่
เบาๆ
เนาะ โอเคนะ
ค่ะ
ท่านบอกไม่ต้องทำอะไรเอาเงินให้พ่อแม่พอแล้ว ทำบุญกับพ่อกับแม่
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือก็ทำบุญให้เขา คนตายบอกชื่อนามสกุลด้วย
ค่ะ
คนเป็นโทรศัพท์ไป เข้าใจไหม สมมติพ่อแม่เราอยู่ ผมทำบุญมาให้
เหลือเหลือของ
ผมทำบุญมาให้
ค่ะ
โมทนาบุญด้วย โทรไปบอกเขาถ้าไม่อยู่ ต้องบอกชื่อนามสกุล พ่อแม่ ให้โมทนาบุญอันนี้ด้วยเข้าใจไหม
ค่ะ
คนตายต้องบอกชื่อนามสกุล คนเป็นโทรไปบอกเขา ให้เขาโมทนา โมทนาบุญหลวงพ่อฤาษีดำบอกว่าได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เราทำดีไหม อืม มา เออ ดีแล้วอยู่ไหน